โรส
ไป ไปเอาเครื่องขึ้นเลย
เดี๋ยว อีธานอยู่ไหน
ไปได้แล้วเราต้องไปที่ปลอดภัย
ไม่เราไปไม่ได้นะถ้าไม่มีสามีฉันไปด้วย
เมีย นั่งลงแล้วรัดเข็มขัดซะ
คุณต้องบอกฉันก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่าเขาไม่มีวันทิ้งเราแน่ บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเขาอยู่ นั่นอะไรนะ
ผมบอกให้นั่งลงไง
ไม่ เขาอยู่ไหนคริส คุณทำอะไรลงไป
เขาจากไปแล้ว ผมพยายามแล้ว เขาทำให้พวกเราทุกคนหนีมาได้ ผมขอโทษ
กัปตัน คุณต้องมาดูนี่ BSAA ไม่ได้ส่งทหารมา นี่คืออาวุธชีวภาพครับ
พวกนั้นคิดอะไรอยู่นะ
ขอคำสั่งด้วยครับกัปตัน
ไปรับสมาชิกที่เหลือมา วางแผนเส้นทางไปศูนย์บัญชาการ BSAA ที่ยุโรป ต้องมีคนชดใช้เรื่องนี้